จึงวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งอนุสี่
สวัสดีครับนานาทัศนะวันนี้ ได้รับบทความของธงทิวพนมดงรัก เรื่องทำไม นักการเมืองต้องการล้มรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งเผยแพร่ทางเพจทางใหม่ เพื่อสังคมที่ดีงาม เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวนนักการเมืองที่ถูกจัดการ หรือได้รับผลกระทบ จากกลไกของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยอาศัยกลไกที่เรียกว่ามาตรฐานจริยธรรม และจากการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระ แบ่งออกเป็นกลุ่มๆรูปธรรมชัดเจนดังนี้ หนึ่ง กลุ่มที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต ด้วยข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง นี่คือผลที่ร้ายแรงที่สุดของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่นักการเมืองเกลียดและกลัว ทั้งหมดมีประมาณ เจ็ดถึงสิบ รายอาทิ นางสาวปารีณาไกรคุปต์กรณีรุกที่ดินสปก.ถือเป็นรายแรกที่ประเดิมรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ฉบับนี้ นางกนกวรรณวิลาวัลย์กรณีรุกป่าเขาใหญ่ นางสาวพนิกาวานิชกรณีโพสต์พาดพิงสถาบัน ศาลวินิจฉัยเรื่องจริยธรรม นายฉลองเทิดวีรพงศ์กรณีเสียบบัตรแทนกัน นายภูมิสิทธิ์คงมีกรณีเสียบบัตรแทนกัน นางนาทีรัชกิจประการ กรณีเสียบบัตรแทนกัน นายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ กรณีเรียกรับเงิน ห้า ล้านบาท คดีตบทรัพย์อธิบดี สอง กลุ่มที่พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี มาตรฐานจริยธรรม นายเศรษฐาทวีสิน พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติ กรณีพิชิตชื่นบาน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมาตรฐานจริยธรรม ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นางแพทองธารชินวัตร พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง สาม กลุ่มที่อยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรม สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกล อยู่ในกระบวนการไต่สวนของปปช.กรณีลงชื่อเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หากศาลฎีกาวินิจฉัยว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ทั้ง สี่สิบสี่ คนอาจถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเช่นกัน สี่ การตรวจสอบผ่านปปช.ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติ ที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดและส่งศาลตามกลไกรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ข้อมูลจากปปช.ระบุว่า มีเรื่องร้องเรียนด้านจริยธรรมนักการเมือง เข้ามาเป็นร้อยร้อยเรื่อง และมีการชี้มูลความผิดไปแล้วหลายสิบราย ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการถือครองที่ดินรัฐ และการขัดกันแห่งผลประโยชน์ สรุปตัวเลขโดยประมาณเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า นักการเมืองระดับชาติสสและรัฐมนตรี ที่พ้นตำแหน่งหรือถูกตัดสิทธิ์โดยตรงจากศาลประมาณ สิบถึงสิบห้า ราย นักการเมืองในบัญชีรายชื่อ รอการวินิจฉัย อย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบ ราย ตัวเลขอาจดูไม่เยอะ แต่แรงกระแทกของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ สูงมาก เพราะบทลงโทษคือ ประหารชีวิตทางการเมือง ห้ามดำรงตำแหน่งใดๆ และห้ามใช้สิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิต ซึ่งไม่เคยมีในรัฐธรรมนูญฉบับใด เคยทำมาก่อน คิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับบทความชิ้นนี้ อภิปรายแลกเปลี่ยนค้นคว้าและศึกษาเพิ่มเติม ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ช่วยกดติดตามและช่วยกันแชร์นะครับ สวัสดีครับ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ